สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้จัดการธนาภาจะมาแนะนำกระบะแคป XL Plus ยกสูงรุ่นที่ขายดีที่สุดและประหยัดเงินที่สุดนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งกระจังหน้า FORD พร้อมชุด Wide Body มาพร้อมกับสเกิร์ตและก็คิ้วล้อ ตัวนี้นะคะเป็นรถยกสูงที่เครื่องยนต์ 170 แรงม้า ถุงลมนิรภัย 2 จุด ระบบเบรก ABS EBD พวงมาลัย Power พร้อมไฟฟ้าช่วยผ่อนแรง ออปชั่นครบชุด ราคาประหยัดเงินนะคะ ราคาอยู่ที่ 719,000 ซื้อวันนี้รับไปเลยค่ะ ส่วนลด 100,000 บาท พร้อมชุดแต่งครบชุดค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดเยอะๆ ของแถมเต็มๆ นะคะ มาพบกันที่โชว์รูม Ford F นครสวรรค์ริมปิง อยู่เลยโฮมโปรถนนสายพิษณุโลก โทร 086-327-8798 ทีมขายเราพร้อมยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านค่ะ